อยู่คนเดียวก็ชิลกับห้องสตูดิโอใจกลางเมืองเชียงใหม่ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่นครพิงค์คอนโดค่ะ ตอนนี้นะคะ บอกเลยว่าเราอยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่เลย แล้วข้างล่างคอนโดนะคะ พี่ๆจ๋ามีเลยค่ะ มีร้านคาเฟ่เยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็มีร้านอาหารเยอะแยะมากมายอีกด้วยนี่สาย beauty ก็ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะเพราะว่าข้างล่างคอนโดเนี่ยเขาก็จะมีร้านเล็บเนาะร้านแว็กซ์นะคะพี่ๆขาแล้วคอนโดนี้นะคะ อยู่ตรงไหนคุณผู้ชมคงอยากรู้นะคะ อยู่ตรงถนนห้วยแก้วนะคะ เดินไปเมญ่าแป๊บเดียวก็ถึงค่ะ อยู่ตรงข้ามกับเซ็นทรัลกาดสวนแก้วค่ะ แล้วบอกเลยนะคะว่าหน้าซอยสังเกตง่ายมากค่ะ จะเจอนี่เลยค่ะ B Quick จ้ะ ถ้าเจอ B Quick นะคะ คุณผู้ชมคะเราเลี้ยวซ้ายเข้ามาแป๊บเดียวนะคะ จะอยู่ขวามือเลยค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูข้างบนกันดีกว่าค่ะ ว่าห้องสตูดิโอของเราเนี่ยจะเป็นยังไง ก่อนที่เราจะไปดูบนห้องกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ชั้นบนกันแล้ว แต่ว่าเรามาแวะให้คุณผู้ชมนะคะ มาดูวิวกันก่อนเลย วิวชั้น 9 เห็นอะไรบ้างนะคะ บอกเลยนะคะ ใครที่ชอบวิวที่เกี่ยวกับดอยธรรมชาตินะคะ ตรงนี้เลยนะคะ จะเห็นวิวดอยสุเทพเลยค่ะ มองจากชั้น 9 ไปเนี่ยบอกเลยว่าอากาศดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ถ้าหน้าหนาวนะคะ บอกเลยว่าหมอกจะลงนะคะ แล้วก็ตอนที่มาครั้งที่แล้วเนี่ยบอกเลยว่าท้องฟ้านะคะ เป็นสีวานิลาสกายเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ มาแล้วค่ะตอนนี้นะคะ เราอยู่ในห้องกันแล้วห้องนี้เหมาะกับใครนะคะ เหมาะกับคนที่ต้องการความสะดวกสบายอยู่ใจกลางเมือง แต่ว่าไม่วุ่นวายค่ะ เพราะว่าในโซนนี้นะคะจะไม่วุ่นวายเท่ากับโซนนิมมานเนาะคืออาจจะแบบสำหรับใครที่กังวลว่าจะมีเสียงรถหรือเปล่าจะวุ่นวายไหมบอกเลยนะคะ ว่าหายห่วงจากตรงนั้นได้เลยค่ะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยรถไม่ติดเท่าตรงนิมมานแล้วก็ไม่วุ่นวายเท่าตรงนิมมานเนาะเดี๋ยวเราจะพามาดูกันดีกว่าค่ะว่า ห้องนี้มีอะไรกันบ้างเริ่มแรกเลยนะคะ ก็จะห้องน้ำก่อนเลยจ้านี่ ห้องน้ำของเขานะคะ ก็ค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะ มีทุกอย่างให้พร้อมเนาะแล้วก็ไม่มืดด้วย ใครที่เป็นสาย beauty แต่งหน้าหรือทำคอนเทนต์นะก็สามารถทำในห้องน้ำได้นะคะ แล้วก็ห้องนี้เนี่ยมีเฟอร์นิเจอร์พร้อมอยู่ไหมเฟอร์นิเจอร์ครบไหมถ้าเข้ามาปุ๊บเนี่ยต้องซื้อเพิ่มหรือเปล่านะคะ บอกเลยนะคะว่าไม่ต้องแล้วนะคะ เพราะว่านี่ค่ะเขามีเฟอร์นิเจอร์ให้ทั้งห้องเลย ดูได้เลยนะคะตรงนี้เนี่ยก็จะมีตู้เย็นมีไมโครเวฟเนาะแล้วก็โซนนี้จะเป็นโซนครัวนะคะสำหรับใครที่ถามว่าห้องจะเล็กเกินไปไหมไม่เล็กเกินไปนะคะ สามารถอยู่ถึง 1-2 คนได้เลยนะคะ ห้องนี้นะคะมีขนาด 38.45 ตารางเมตรค่ะตรงนี้เป็นโซนครัวนะคะ แล้วก็มี built-in นิดหน่อยเนาะแล้วก็ตรงนี้อาจจะเป็นโซนรับประทานอาหาร หรืออาจจะใครที่ work from home หรือสายที่กำลังเรียนอยู่เนาะเพราะตรงนี้เนี่ยก็ใกล้มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ แล้วก็ใกล้โรงพยาบาลด้วยใครที่อยากจะเช่าอยู่นะคะ ก็เหมาะกับนักศึกษาหรือว่าวัยทำงานเนาะตรงนี้ก็สามารถแบบ work from home หรืออ่านหนังสือได้ ในโซนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนเตียง จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วถามว่าอยู่ที่นี่คุ้มไหมบอกเลยนะคะว่าคุ้มมากเลยค่ะ เพราะว่าอะไรอยู่ใจกลางเมืองไม่พอนะคะ ใครที่คิดว่าอยู่ใจกลางเมืองเนี่ยจะต้องแบบว่าจ่ายค่าเช่าเดือนละแพงๆนะคะ บอกเลยนะคะว่าห้องนี้เนี่ยไม่แพงเลยนะคะ ห้องนี้เป็นห้องสำหรับเช่าเนาะเช่าเดือนละ 10,000 บาทค่ะสำหรับสัญญา 12 เดือนแต่ถ้าใครนะคะที่สนใจในสัญญาเช่านะคะ 6 เดือนเนี่ยก็จะปล่อยที่ 11,000 บาทค่ะนี่เลยนะคะ ส่วนวิวห้องจะเป็นแบบนี้เลย โปร่งๆนะคะ แล้วก็จะมีในโซนของปิกนิกนะคะ ตรงนี้ สามารถดื่มกาแฟหรือ สามารถทาน breakfast ตอนเช้าตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยถือว่าแบบอากาศไม่แย่นะใครที่คิดว่าแบบฝุ่นควันจะเยอะหรือเปล่าไม่เยอะขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยอยู่ชั้น 9 กันเลยค่ะเดี๋ยวเราไปข้างในกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะสรุปให้ฟังคร่าวๆค่ะ ห้องนี้นะคะเป็นห้องสตูดิโอค่ะมี 1 ห้องน้ำนะคะ แล้วก็ 1 ห้องนอนกว้างๆแบบนี้เลย 38.45 ตารางเมตรค่ะ อยู่ใจกลางนิมมานคอนโดนี้ชื่อคอนโดนครพิงค์นะคะ อยู่ตรงถนนห้วยแก้วค่ะ ใกล้เมญ่าเนาะแล้วถามว่าเดินทางสะดวกไหมเดินทางสะดวกมากๆเลยค่ะ เหมาะกับไลฟ์สไตล์ชาวเชียงใหม่นะคะ ที่อยากอยู่ใจกลางเมืองและเดินทางสะดวกแบบนี้เนาะและถามว่าจะวุ่นวายไหมไม่วุ่นวายแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะ และวันนี้นะคะถามว่าคุ้มไหมกับราคานี้บอกเลยนะคะว่าคุ้มมากเลยระวังจะหลุดมือนะคะ เพราะราคา 10,000 บาทต่อเดือนเนี่ยไม่ได้หากันง่ายๆใจกลางเมืองแบบนี้นะ อยู่ใกล้นิมมานด้วยค่ะ และแถวนี้นะบอกเลยว่าหาของกินสะดวกมากเลยค่ะ และวันนี้นะคะที่ใครที่สนใจสามารถติดต่อเซราได้โดยตรงนะคะ ที่นี่เลยค่ะ เบอร์โทรที่ขึ้นข้างล่างตรงนี้เลยนะคะ หรือติดต่อเราที่ Perfect Home ได้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ หรือใครนะคะที่อยากให้เราพาไปดูทรัพย์เช่าหรอ หรือว่าทรัพย์ขายหรอนะคะ จะเป็นคอนโดเป็นบ้านนะคะ สามารถคอมเมนต์มาบอกเราได้เลยนะคะ และฝากทุกคนนะคะ ติดตาม Perfect Home ทุกช่องทางเลยนะคะ และฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเซราและ Perfect Home ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ